มีลูกค้าถามผมว่าห้องน้ำคุณดีกว่าห้องน้ำคนอื่นอย่างไร ผมไม่ขอเปรียบเทียบกับของคนอื่นครับ แต่ผมจะบอกว่าของผมมีดีอะไรบ้าง ของผมเป็นขนาดที่ใหญ่ครับ ขนาด 1.3 คูณ 1.2 คูณ 2.4 ขนาดที่พอดีครับ ฐานบำบัดของเสียในตัวเนี่ย 600 ลิตร ไม่ต้องดูดส้วมครับ เป็นระบบน้ำล้น ใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายของเสีย 3 ชนิด จึงไม่ต้องดูดส้วม ไม่ต้องขุดดิน ข้อดีต่อมาคือเราประกอบแบบรถยนต์ครับ ไม่มีการขันน็อตใช้สีโป๊บีบอัดเข้าไป ไม่มีน็อตแบบโค้งมน สวยงามออกแบบทันสมัย จะเรียบมันทั้งด้านนอกและด้านใน ไม่ต้องกังวลเรื่องเชื้อรา อุปกรณ์ภายในติดตั้งไว้ให้ครบทุกอย่างได้มาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นชักโครกอ่างล้างหน้ากระจกพัดลมดูดอากาศ พัดลมทำความเย็น ชั้นวางของกล่องทิชชู่ที่วางสบู่ราวแขวนผ้าราวเหล็กมือจับสำหรับผู้สูงอายุ แล้วถามว่าผมทำไมขายแพงกว่าคนอื่น ผมมั่นใจครับว่าสินค้าที่ผมผลิตนั้น คุ้มค่ากับเงินที่ท่านเสียไป ผมบอกได้คำเดียวว่า ผมไม่ขายรถอีแตน ผมไม่ขายรถปิกอัพ ผมขายรถเฟอร์รารี่ ผมขายรถโรลส์รอยซ์รถเบนซ์ดีกว่าครับ มาดูสินค้าด้วยสายตาตัวเองเลยครับ โชว์รูมอยู่ที่ถนนอุทยานซอย 11 ตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมนี้เป็นต้นไป มีทั้งบ้านน็อกดาวน์แคปซูล มีทั้งห้องน้ำสำเร็จรูปไฟเบอร์กลาสสินค้าเรารับประกันในส่วนที่เป็นไฟเบอร์กลาส1ปี และบริการหลังการขายที่ใกล้ชิดบริการตลอดเวลาหากมีปัญหาติดต่อได้ 0925414942 ยินดีให้บริการทุกท่านครับผม